สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว กล้อง Dahua IMOU LOOC Outdoor Security Camera กันนะครับ มาดูกันว่าเจ้ากล้องตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเรามา Unbox มันก่อนเลย เมื่อเปิดออกมาเราเจอกล้อง หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ หยิบออกมาก่อน ตั้งไว้แป๊บนึงครับ เรามาดูภายในกล่องบ้างว่าเขาให้อุปกรณ์อะไรเรามาบ้าง กล่องเล็กนี่ นี่คือฐานตั้งกล้องนะครับ เขาให้มาหนึ่งชิ้น มีอะไรอีก ตัวยึดสายกล้องนะครับ นี่คือน็อต แล้วก็พุก เป็นอุปกรณ์สำหรับติดตั้งกล้อง แล้วก็เขาแถมอะแดปเตอร์มาด้วยครับ หนึ่งหัว ภายในกล่อง มีคู่มืออีกหนึ่งเล่ม เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ต่อไปครับ เรามาดูกล้องดีกว่า นี่คือหน้าตาของมัน เจ้ากล้องตัวนี้มาพร้อมกับสาย ยู เอส บี มีความยาวขนาด สาม เมตร ความละเอียดของกล้องอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล หรือขนาด Full เอช ดี นะครับ สามารถล็อกอินดูผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ได้ การต่อของตัวนี้จะใช้เป็นอะแดปเตอร์ที่มันให้มาเสียบเข้ากับปลั๊ก หรือว่าต่อเข้ากับ power bank ขนาด สอง แอมป์ได้นะครับ ตัวกล้องมีอินฟราเรดสามารถมองเห็นกลางคืนได้ ระยะ สิบ เมตรนะครับ และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือกล้องตัวนี้มีไมค์และมีลำโพงในตัว นี่ครับลำโพงของมัน สามารถทำให้คนที่ดูผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าโปรแกรมของมันเนี่ย สามารถพูดคุยคนที่อยู่หน้ากล้องได้ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวระยะ สิบ เมตร ตรวจจับความร้อนแบบ พี ไอ อาร์ นะครับ และมีสปอตไลท์ไว้สำหรับส่องไฟในกลางคืน เวลามองกล้องกลางคืนเนี่ยทำให้มองเห็นสีที่ชัดเจนมากขึ้นแทนที่จะเป็นสีขาวดำ ตัวนี้รองรับความจุ เอส ดี card ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ และมี Wi-Fi Support แบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ด้วย ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งตัวนี้สามารถกันน้ำได้ระดับ ไอ พี หกสิบห้า มาลองต่อกันดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ใส่เข้าไป นี่คือหน้าตาของกล้องนะครับ เมื่อต่อมันจะอยู่อย่างนี้ สามารถหมุนได้รอบทิศทาง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพรีวิวกล้อง ถ้าใครสนใจติดต่อบริษัท LOTUS Technology ได้เลยนะครับ ข้อมูลที่อยู่ขึ้นให้ตรงหน้าจอแล้ว ขอบคุณนะครับ